หลายคนอยากจะทราบค่ะเกี่ยวข้องกับศูนย์ต่อต้านทุจริตกทมนะคะเผยผลการสืบสวนการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายพบเจตนาซื้อแพงเกินจริงค่ะซึ่งมีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องถึง 25 รายนะคะซึ่งอีก1รายเนี่ยชิงลาออกก่อนขณะนี้ก็ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแล้วนะคะ นายณัฐพงศ์ ดิษยบุตรรองปลัดกรุงเทพมหานครในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการติดตามการต่อต้านการทุจริตของกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยคณะทำงานชี้แจงความคืบหน้าการตรวจสอบทุจริตจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายสำหรับศูนย์กีฬาและศูนย์นันทนาการของกรุงเทพมหานครจำนวน 7 โครงการได้ดำเนินการตรวจสอบตามกรอบระยะเวลาคือ 30 วันและจากการสืบสวนพยานบุคคลรวมทั้งเอกสารที่เกี่ยวข้องพบว่าการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายแพงเกินจริงสูงกว่าที่เคยจัดซื้อในปีก่อน
ครับ
ตัว TOR มีการปรับสเปคให้สูงขึ้นด้วยกำหนดคุณสมบัติผู้ยื่นข้อเสนอไม่เปิดกว้างและพบเจ้าหน้าที่ 25 รายส่อร่วมทุจริตจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายโดยหนึ่งในนั้นค่ะคุณผู้ชมได้ลาออกจากราชการไปแล้วแต่ยังเปิดเผยรายชื่อไม่ได้เพราะว่าทุกคนนั้นยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการสอบวินัย ส่วนผู้บริหารที่เหลือที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ได้มีคำสั่งย้ายไปปฏิบัติงานที่สำนักงานปลัดกทมแล้วนะคะส่วนภาคเอกชนจะเกี่ยวข้องในความผิดทางอาญาซึ่งส่งข้อมูลไปให้ปปช.แล้วกรณีนี้อยู่นอกเหนืออำนาจสอบวินัยของกรุงเทพมหานครค่ะ
ย้ายผู้บริหารที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการจัดซื้อทั้ง 7 โครงการไปปฏิบัติหน้าที่ประจำสำนักปลัดกรุงเทพมหานครนะครับทั้งนี้เพื่อไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับหลักฐานการดำเนินการทางวินัยโดยเป็นไปตามมาตรการในการปฏิบัติราชการและแนวทางปฏิบัติที่ศูนย์ปฏิบัติการติดตามการต่อต้านทุจริตกรุงเทพมหานคร หรือสตทกทมได้เห็นชอบระวางแนวทางไว้นะครับ
ด้านนางสาวเต็มสิริเนตรทัศน์ผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานครบอกว่าการดำเนินการทางวินัยคณะกรรมการสืบสวนได้รายงานพบมูลความผิดที่จะนำไปสู่การตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงคาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน120วันและอาจจะขยายเวลาได้อีก60วันจากนั้นจะเสนอให้ผู้ออกคำสั่งพิจารณาให้เสร็จภายใน45วัน ส่วนการดำเนินการความรับผิดทางละเมิดที่จะทำคู่ขนานกับการสอบสวนวินัยร้ายแรงกทมถือว่าเป็นผู้เสียหายนะครับจะต้องหาผู้รับผิดทางแพ่งมาคืนเงินให้ได้จากการซื้อเครื่องออกกำลังกายที่แพงเกินจริงครับ
ด้านนายเอกวรัญยูอมรปานโฆษกกรุงเทพมหานครกล่าวว่ากทมตั้งใจเดินหน้าปราบโกงอย่างจริงจังโดยที่ผ่านมาเคยมีคำสั่งไล่ออกและปลดออกข้าราชการไปแล้ว 29 รายแบ่งเป็นเข้าข่ายทุจริต 12 รายได้แก่ทุจริตเรียกรับสินบน 6 รายทุจริตไม่นำส่งเงิน 3 รายและทุจริตจัดซื้อจัดจ้าง 3 รายส่วนอีก 17 รายเป็นกรณีผิดวินัยอย่างร้ายแรงอื่นๆนะคะอย่างเช่นขาดงานเกิน 15 วันละเมิดทางเพศผู้เรียนลอกเลียนผลงานยาเสพติดปลอมเอกสารหลอกลวงนำเงินไปลงทุนเป็นต้นค่ะ
ครับ